สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมรับฟัง หนุ่มเสกคนใต้นิครับ กำลังให้ฟัง วันนี้ครับหนุ่มเสกจะมาเล่า ประสบการณ์จริงนะครับที่เคยใช้วานนี้ และก็หายครับ ก็คือวานฆ้องสามย่านนี่แหละครับ วานฆ้องสามย่าน มีสรรพคุณอะไรครับ มีสรรพคุณช่วยในการแก้พิษงูพิษตะขาบ ที่หนุ่มเสกบอกวันนี้นะครับเพราะว่าหนุ่มเสกเคยใช้ครับ โดยการเอาใบนะครับ เอาใบนี้นะครับมาตำ กับส้มนาวครับตำกับส้มนาว แล้วก็เหล้าขาว แล้วก็มาโปะนะครับ จะรู้สึกเลยครับว่าตุบตุบตุบก็ว่าดูดนะครับรักษา พิษ ของงูคบหรือว่าตะขาบคบนะครับแมลงสัตว์กระต่อยทางร้ายนั่นแหละครับ ก็เลย เอามาแบ่งปันเอามาแลงกันนะครับว่า สมุนไพรฆ้องสามย่าน ช่วยในการรักษา แมลงสัตว์กระต่อยแมงป่องตะขาบคบ ให้ไปเป็นในโลกกันนะครับให้ไปเป็นปลูกไว้ เป็นยาสมุนไพร ประจำบ้านได้ครับ แรกๆนุ่มเส้นนะครับปลูกแต่แค่นี้นะครับ แต่กิ่งนี้ก็ไม่ได้ทำเลยนะครับมีผ้าไปตำ เหลือแต่ก้านเปล่าๆนะครับเอามาปักไว้ ก็ขึ้นจนว่า ต้นขนาดนี้นะครับ ก็ไล่ต้นเหมือนกับไล่ต้น นี้แหละครับ ถ้าว่า เรา เอามาตัดเป็น ต้นเล็กๆกับปัก มันก็ขึ้นเต็มนะครับให้เลยจากเกณฑ์แบบนี้นะครับ สมุนไพรฆ้องสามย่านนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับ คลิปหน้านุ่มเสกจะเอาเรื่องราวของสมุนไพร อะไรมาหลายฟังกันเล่า ก็ค่อยติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ